ใครจะมา
แขกจะมา
ไม่ใช่เอิญเพิ่มอีเอิญที่ออกกล่องเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมา
เออ
สาวแขกสิมา
อีแคท
เออเรียกเขาอีอี
เขาจะเอิญอีว่า
คุณแคท
ก็นี่เขามีประวัติมาก่อน
คุณครับ
เออเนาะเออ อันซ้ำ เอาทำไมเรียกเขาอี
จ้างแม่งย่านยังเลย
กูเป็นล่าวเนาะ
อืม
เอาก็เอิญเอาอีหมด เอิญอีรักเขาเอิญเก้าวันเขาเอิญสิเนาะบักเกอร์เนาะ
อืม อืม
บัก
เออบักห้าเนี่ย
ห่าน
ถ้าเป็นลูกก็หนูนะ
ไข่แตกวะ
คุณ
โอ๊ย
เกอร์
วันนี้คุณได้อะไรกินคะ เออมึงว่าเขาซื้อมีไปแล้วหนึ่ง
หรือล่าสัตว์เขาชอบมีช้อปปี้เลยนะ
อาจารย์เอ้ยไก่อบเฮา ไก่อบเฮากำลังเดินทางมาอยู่
อะไรเนี่ย
เขา กินมาก
ตอนนี้ มันกั้นใจถาแล้ว
ฉันจะได้กินอาหารคุ้มตั้งโลคนแล้ว
มันคืออะไร
ไก่
เอากินอันนี้ละเฮาซ้ำนี่ก็แซ่บเพื่อกันล่ะ
แพ้
โอลาล่า
โอ้ไม่ต้องทำหรอกไก่โอ๊ต
อืม
บ่เห็ดเด้อคนนี้นอนแต่เงื่อน
มันดึกแล้วไผสิไปเฮ็ด
ฝนตกที่อบอยู่ใส่
แห้ง
อืม
แมน
คนบอกว่า
อบในบ้าน
ปัดกลุ่ม
เฟื่องมันมีอยู่ใส่ล่ะ
ไม่ใช่เฟือง
ไม่เขาไม่ได้ใช้เฟือง
ขนาดจะพอติ๊กต็อกนะ
ไม่ได้ใช้เฟือง
เออ
พอติ๊กต็อกจะมาถามเฮา
ไม่ใช้ฟางใช้เตาแล้วก็เอาอัน
อ๋
เหล็ก
ฟางอ่ะเขาเก็บไปกิน
อ
แล้วก็เอาเหล็กค้างมาใส่ เอาเหล็กข้าง
ไข่เฮีย
ไข่แตก
อย่าทำไข่แตกนะสักเลย
ถูกไก่เลย
โลละร้อยเองเขาถือบ่
ก็ซื้อก็ลงคนเดียว
เออ
แซ่บกว่าไก่บ้าน
ซื้อไหนที่ตลาดนี่หรอ
เมน ปั่นกวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะทำอะไรให้กินสาคูไส้หมูเนี่ย
เบิดปีอยู่บ่ได้กินย้อนมึงหรอก บ่กุ้มกูคือเก่า เฮ็ดหยังก็ได้
ครับเฮ็ดยังปรึกษาผัวแน่ผัวว่า
อืม
มันบ่หมุนท้อง
เอาเฮ็ดเป็น
เออเดี๋ยวสิมากินเลยให้คนนั้น
รออ่ะแล้วมันก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตกมัน
ลงมัน
หลกมัน
นี่ทำอะไรนี่
เมนูก็
ต้มเหรอ
ต้มไก่
มึงซอยอันใจยัง
ยัง โอ้โห
ถ้าจับไก่จะไข่ไว้
มื้อนั้นโอ้ใส่อันสุดท้ายไก่
แซ่บครับแซ่บ
มันจะบ่เหลือ
เกิดมึงกินลูกชิ้นบ่
กิน
เตะสังโยมาป่อนมึงเหรอ เอามาว่างไว้นี่ไว้สังโย ห้องทอง
เออไปเอามา
นี่ว่างไว้นี่ให้มัน
เอามา
เขาจะไปเอาจานมา
ไป
มาก่อน กูใส่มึงแล้วแหละมึงใส่
อืม เออมึงใส่หยามึงจะเอาบอลรถพ่วงเลยนะใส่หยาแค่
เขาหลอกเงินไปเบิดแล้ว
ไม่ อืม
ได้เงินแล้วเขาบ่เอานำซ้ำ
ไม่ขี่น้ำเนี้ยมาสั่น ซื้อรถพ่วงมากอะให้เมียครับถ่ายในคลิปเมียส่งหวดมันได้สบายหรอ
เมียมาทายดอกทายก็คืนดอกไปทายผู้
อืม
ไปคิดไหม
อื่น
บอไปใส่สุดคอนเทนต์นะ
ไหนวะ หลับแล้วเธอไปขับรถ
ใส่ชุดคอสเพลย์
นี่คอสเพย์
ไป
รู้จักคอสเพย์อีก
เป็นยังไง
สุด
ชุดนอนไม่ได้นอนนะ
เฮ้ยไม่เห็นนัก คนร้อนน่ะเดี๋ยวเป็นพยาบาลเดี๋ยวเป็นนักเรียน
เราเป็นให้เธอได้ทุกอย่าง
ฝนเอ้ยมื้อนี้เราพื้นนะฝน
จ้างกับบ่เบิ่ง
ไม่ให้ดูชุดเขาไม่รู้จักชุด มันนอก
ชุดลาคอสตอนนี้ลาตาย
นะ
คนมันก็ดู YouTube ไม่หนู
ฮะ โอ้ยมันอยากแต่น้ำลิงมันเลยฝนมันเบาพื้นมันหลดนะฝนเนาะ
เขาบอกว่าเบิ่งเข้าดอก
เขาเบิ่งดอก
เขาไปว่าคนดอกทองที่จะตื่น
ยกเว้น FC จะไปบอกเราฟัง
เออ
สมัคร
เอาไปบอกเลยบอกคน
นอกจากเขาจะส่งลิงก์ไปให้
เออ
บอก
ไปฟัง
ฝน
เมียสิเขาจะบอก
ดูนะ
นาทีนี้ไม่ถึงนาทีนี้นะ
เขาบอกชุดนะ
กินกล้วย
ใช่ว่าใบมะกรูด
ใช่
เบิ่งมีดนี่ครับนี่ว่ามีดมันสั่งลาซาด้า
จริง แม่ เป็ดลอยเอาไปสาวฝูจนบินมา
อัน มึงที่ลาบกระดูกกูดิ ฮะ มึงลาบกระดูกไก่บ่
แล้ว
มันไปหาเป็ดอยู่ก่อนบ่มีเป็ดแม่
ไป
โลกไง
เออไปหาบ่ได้
กูอยู่ในตลาดนะ
แม่มีแต่ไก่
นี่
เครื่องปั้น
กาเอียงขึ้นน่ารักครับ
เครื่องปั้น
จ้างบ่เพื่อนเฮ็ดหมูเด้งไปเพิ่น
ฮะ นี่นะอย่ามึงซื้อลาซาด้าอีก
กระปุกมันแม่ซื้อ
ไหนยกขึ้นเบิ้ง โอ้ยเอากับนี่เสียแล้ว
หมูเสียคนเอาถิ่มแล้ว
ซื้อเบิดกูอย่างมาเกิดอัน
เอา
ปั๊มดูดน้ำมันมันก็ซื้อ ไฟช็อตก็เป็นระเบิดตายเนาะ
สองอันเนาะเสียทั้งสองอัน บ่ผ่าน
ลงทุนหมากเนาะแต่แพง
ซื้อมันก็ยังไอ้เจ้าพ่อลาซาด้า
อัน บ่ซื้อปั๊มแล้วบ่แล้วซื้ออันแนวหมุนหมุนหมุนอีกใส่บ่ได้อีกได้แค่เดียว
เออ ทีม
ทีม
บัตรแท้ก็ได้ดูดคือเขา
บ่มุมเลยซื้อแต่ถังซื้อแต่ถังดีกว่า
เนี่ยพี่น้องเอ้ย ฝนเอ้ยแคนเอ้ยมันกินน้ำกันนี่แหละเอ้ย มันไม่อยากเด้อไอ้บ้างให้ตองให้สู้คนทุกคนนั่นแหละ
กับห่อต้มไก่กับตำหุง
แล้วก็ทอด
สิ่งที่ขาดไม่ได้ทุกวันก็คือส้มตำ
น่าได้ซื้อหม้วนถุงละร้อยโอ้ถุงละนั่นดีกว่า เขาสับให้พอ
อันนี้ให้เขาซับให้ให้เขาซับให้ได้หรอ
มื้อนี้เขาสิต้มไก่ครับ
แต่กูอยากได้แบบนี้
แบบนี้แหละมันเป็นแซ่บบักเลย
เอา ก็โดนลืมเรียกคนอีกคนหนึ่ง
ไป
อีนุ่นเพ
ฮะ น้องนุ่นเอ้ยมากินมาอยากนำกันนะน้องนุ่นเอ้ย
นุ่นไหน
นุ่นนุ่น นุ่นกระลึง
มันใดก็มา
มากินกับเลยนะ
มันแข็งไหม
เพิ่นทำตาเฮ็ดเสียงผู้ชายคือเลยนะเฮาบ่ฮู้จักติเนาะ นึกว่าแม่นเด็กน้อยจังแรก แกเกี่ยวเขาบ่ยังบ่ได้เกี่ยว
คือเราเกลียดอะไรมาก
โอ้
รักบ่เขา
มีดมันสามดวงแล้วพี่น้องเบิ่ง
บ่มันยังไงเขามีดนั่นเขามีดแหล่เขาว่ามีดซับ
ตำหุง กับสดน้ำต้มไก่หอนๆเผ็ดๆกันร้อนๆเผ็ดๆ
ตำหุงยกเพชรแห้ง
ต้องกินคู่กับตะวัน
แล้วก็ทอดไข่ปลา
กินกับอะไรก็อร่อย
ปลา หนึ่ง3 โต50เอากันไหมครับเอากันไหมเอากัน ขายปลา
บักแม็กส่งรูปมาให้แล้วเนี่ย ได้บ่เนาะเนาะ
เดี๋ยวเราจะออกมาอีก
ฝนก็ลิ้นหัวคือกันเนาะ
ใคร
บักแม็ก
แม็ก
เสียว
ไอ้เฟิร์ส
นะ
ไอ้เฟิร์สเนี่ย
เออ
ต้องไปลงโรงพยาบาลไล่จับไล่จับเป็ดไล่จับไก่ ตอนนั้นไล่ที่โต๊ะสามอ่ะ
อันนี้โลละร้อยใกล้บ้านก็โลละร้อยนะ
ร้อยสี่
บ้านหมอ
ตัวนี้แซ่บกว่าเด็กมันมันกว่า
เนื้อมันหลาย
พวกเรารู้เลย ที่ประวังโดนน้ำสากูแม่
เออ
คือการให้ปีก่อนวะ
โกเดียวมาจิ้มบัวจะเข้าปากกูเอง
กิน
จิ้ม
บอ
จิ้ม
เออถามว่าจิ้มบอมาดิ
นี่จะมาเผามันได้ก็
เอา
ไม่เดี๋ยวมันบาป
เอา
ให้แตก
เอ้
โอ้ย
ย
มีสิบาทมือเลย
บึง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  มันห่วงเรื่องแนวสีแดงบึง
โอ๊ย
โอ้
ให้แตกหมดเลย
เสียของเลย
ไก่แตก
เอาคนดอกไอ้มดอมมึงทางเดียว
เอาอมก่อน
ไอ้สักเลย
อาจจะ
ถามว่าไม่ลึกแค่ไหน
มด จากความรู้สึกจริง
เอา เอาเดี๋ยวเอา
ใช่ เรียนเยอะๆงับ
ไก่มันไม่ปีกว่ะ
เอา
มันมาแม่โตนึงคนโตล่างไหม บ่เอาคนโตคน
เอามันมีปีกมันก็บินนี่เนาะปีกมันที่อยู่บ่ นี่อยู่ซำนี่แหละตากินอบไก่น้ำนองแคท น้องก็อบยากอยู่
อิ่มพอดีเราก็จะได้กินข้าว
เอออิ่มนี่
อ่ะ
ไม่อิ่มหรอกเลยน้อยเดียว
อีมาเศร้าว่าจะกินมากินไม่อย่างกันพี่น้อง